5 4 3 2ครับผมน้องกาพูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้หน่อยแบรนด์บีเวล
อาครับ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ Be Well รังนกนะครับผมก็ เป็น ตอนแรกคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดจะแบบลองทานเลยครับผมสำหรับรังนกแต่ว่า พอเราแบบทำงานเรื่อยๆหรือว่าทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า สุขภาพเรามันอาจจะแบบแย่ลงเราก็เลยต้องกินอะไรที่มันแบบบำรุงร่างกายเราหน่อยเราก็เลยเลิกลองกินรังนก Be Well ดูครับ
ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ด้วย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีใจครับที่พี่ออนเขาก็เห็นว่าเรามีประสิทธิภาพพอที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Be Well ได้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ออนด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ Be Well ด้วยครับ
น้องกัฟมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
ก็เดี๋ยวจะมีโชว์ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับแต่ว่ารอดูตอนในงานครับผม
แอบมี spoil ไฮไลท์อะไรบ้างไหมคะ
ไฮไลท์เหรอครับ อืม spoil เหรอครับร้องเพลงงี้เรียกว่า spoil ไหมครับ
ตอนนี้ร้องเพลงคืองานถนัดแล้วนะคะขึ้น stage บ่อย
อ่ะเรียกว่าร้องได้เฉยๆแล้วกันครับผม
แล้วสำหรับการดูแลสุขภาพอะค่ะน้องกลัฟ ที่จะมาเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นลักษณะของการดูแลสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นการดูแลยังไงบ้างคะสำหรับของตัวน้องกลัฟเอง
ก็เอาจริงๆผมว่าสำหรับรังนกบีเวลเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวช่วยมากกว่าแต่ว่า สิ่งที่สำคัญจริงๆเลยก็นั่นแหละครับการพักผ่อนแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยครับแล้วก็ทานควบคู่บีเวลไปด้วยก็สุขภาพร่างกายดีแน่นอนครับ
อันนี้คือช่วงนี้คือเคล็ดลับของการที่เราแบบดูสดใสแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ก็น่าจะเกี่ยวนะครับ
โอเคอ่ะ น้องกับชอบสูตรไหนที่สุดคะ
สูตรไหนผมชอบเป็นน้ำตาล เขาเรียกว่าน้ำตาลทรายแดงเหรอครับหรือว่าน้ำตาลอะไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจมันจะหวานๆหน่อยผมรู้สึกว่ามันทานแล้วมันเพลินดีครับ
แล้วมีวิธีแนะนำให้คนอื่นนะคะดูแลสุขภาพยังไงบ้างเอ่ย
ก็ถ้าช่วงนี้ก็ต้องพกแมสครับแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยครับเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็คือรุนแรงกว่า ก่อนหน้านี้เยอะมากไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับผม
อ่า ฝากแบรนด์รีวิวไว้หน่อยจ้า
ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากชะลอความอ่อนเยาว์บนใบหน้าได้นะครับก็ฝากรังนกบีเวลไว้ด้วยนะครับทานก็ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยครับผมยังไงก็ฝากรังนกบีเวลไว้ด้วยนะครับ
อ่าถามนิดนึงถามถึงคอนเสิร์ต ช่วง
กับ The Next Stage ล่ะครับ
กับ ใช่ใช่ที่เพิ่งผ่านมาเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีครับผม ก็รู้สึกว่าสนุกกับมันด้วยพอเราทำเต็มที่ออกมาแล้วก็พอผ่านไปก็รู้สึกสนุกครับ
อืมติดใจงานเพลงอะไรอย่างนี้เลยไหม
ก็มันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่พอเราทำแล้วเราก็รู้สึกสนุกไปกับมันครับ
อืม
เห็นว่าเดี๋ยวจะมีเพลงออกมาด้วย
ใช่ครับผมเป็นF Hero X กับหรือกับ X F Hero ก็ไม่รู้ครับผม <laughs>
เป็นเพลงแนวไหนยังไงเอ่ยป่า
ก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยครับก็จะเป็นออกแนวแบบแรปหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าก็หวังว่าจะถูกใจกันครับ
น้องกัฟมีส่วนร่วมยังไงกับเพลงนี้บ้างคะ
ก็มีทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เหมือนกับช่วยคิดแล้วกันใช้คำว่าช่วยคิดเหมือนเป็นอีกหนึ่งสมองช่วยเขาเพราะว่าหลักๆก็จะเป็นพวกพี่เขาช่วยๆกันทำครับผม
ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ร่วมงานกับพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ร่วมงานกับพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้พี่ก๊อฟน่ารักครับพี่ก๊อฟเป็นคนที่ friendly มากๆแล้วก็เป็นคนที่ take care เก่งมากๆครับผม
ขั้นตอนทำเพลงไปถึงไหนแล้วคะจะได้ฟังกันเมื่อไหร่เอ่ย
ตอนนี้เหลือถ่ายมิวสิกวิดีโอครับแต่ว่าโควิดกลับมาแล้ว
อืม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะยังไงครับผม
มีคอนเซปต์ของตัว MV หรือยังคะ
มีครับมีทุกอย่างเลยครับก็จะเป็น เล่นเกี่ยวกับอันนี้คือผมพูดได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้จ้ะ แปลกใหม่ไหมคะ แปลกใหม่ไหม
แปลกใหม่
ก็แปลก
ได้เห็นครับแปลกใหม่
ใหม่สำหรับผมครับทุกคนอาจจะเคยเห็นผมแรปมาแล้วแต่ก็อยากให้ลองติดตามนี้ดูว่าจะเป็นแรปยังไงครับ
อืม
โอเคไหม โอเคน้องอ่ะฝากหน่อยครับกราฟผลงานอะไร
ครับก็
ฝากเพลงด้วย
ฝากติดตามผลงานของผมกับ b w e l ต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีผลงานส่วนตัวของผมออกมาอีกให้รับชมกันเยอะแยะเลยครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ